ใช่ีมี่ตรวจเองตรงเนี้ยนะแน่นอน่าตรงนั้นก็อมเนต์เอดอเจาน้าเป็นธรรมไออจะเปียกปะเนี่ยเปียกแห่คุณหนูคุณหูม

เปก่ั้มเอโเียกเลย้ลงมือ้พอเกเียแล้วเียกดิโอ้โหกูเปียกเต็มๆตเลยอ่ะอีเ์กอีเติเชื่อเติร์กเพรแตเออไ่โดนลูกอ่ะ